ไงฉันเฮเลน ฉันอายุ16 และตลอดชีวิตฉันฝันว่าอยากจะรวย ฉันคิดว่าเงินแก้ได้ทุกอย่าง ถ้ามีเงินเยอะๆก็ต้องมีความสุขอยู่แล้ว ตอนพักเที่ยงเพื่อนสนิทชื่อบรีกับฉัน มักติดหนึบกับจอมือถือ ดูบล็อกเกอร์ไฮโซในมือถือกัน อยากไปเหมือนพวกเขาจังเลย แต่แล้วฉันก็จะกลับบ้านแล้วก็กลับมามองความจริง พ่อกับฉันอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ครัวเรากับห้องนั่งเล่นเป็นห้องเดียวกัน พ่อชอบนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ดูเศร้าอยู่ตลอด บริษัทเอาหุ่นยนต์มาแทนคนแล้ว และไม่ต้องการแรงงานธรรมดาอีกต่อไป ฉันจำสิ่งที่พ่อพูดได้ขึ้นใจ มันไม่ได้ช่วยให้พ่อได้งาน และเราก็แทบชักหน้าไม่ถึงหลัง ฉันเลยทำงานพิเศษเป็นผู้ให้ความบันเทิงเด็กๆในห้าง ฉันจำไม่ได้ว่าเริ่มตอนไหน แต่ใน 2-3 ปีฉันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยค่ะ ฉันรู้การหลอกล่อเด็กๆ ปลอบให้ใจเย็นแล้วก็ทำให้หัวเราะ วันหนึ่งมีปาร์ตี้สำหรับเด็กจัดในห้าง ฉันวิ่งพร้อมกับเหล่าเด็กน้อย ก็เห็นเด็กหนุ่มกับพ่อแม่เขา เห็นชัดๆเลยว่ารวยแน่ แซมไปถ่ายรูปกับตัวตลกสิลูก ต้องให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นครอบครัวปกติที่เข้าห้างเหมือนคนอื่น แต่แซมซึ่งเป็นชื่อของหนุ่มนั่น กลับอาละวาดซะใหญ่โตจนทำให้ทุกคนหูดับเลย ผมจะไม่ลดตัวลงไปหรอก ผมไม่ใช่เด็กนะ เขาผลักช่างภาพแล้วก็ตะโกนไม่เลิก แน่นอนว่าทุกคนเริ่มถ่ายรูปเขา พ่อแม่แซมเริ่มแตกตื่น ขณะที่เขาเริ่มวิ่งไปรอบๆ และกรีดร้องเหมือนใครให้เขาใส่กางเกงในเต้นบนเวที ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันเดินไปหา แล้วเริ่มเล่นตลกและทำให้เขาสนุกเหมือนกับที่ทำกับเด็กเจ้าอารมณ์ จากนั้นเงียบกริบ เขานิ่งแล้วก็จ้องฉันแบบช็อกมาก จนฉันเกือบขำก๊ากออกมา อย่างน้อยนั่นก็ทำให้เขาหยุดงอแง โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยเราไว้แท้ๆเลย เขาไม่เชื่อฟังเราแล้ว พวกเขาเดินไป แล้วฉันก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนัก มันไม่เกี่ยวกับฉันนี่นะ แต่ว่าวันถัดมาชายสวมสูทก็มาที่บ้านเรา เฮเลนเหรอ ทางเอเจนซี่นักแสดงให้ที่อยู่เธอมา ปรากฏว่าเขาทำงานให้พ่อแม่ของแซม ชายคนนั้นขอร้องให้ฉันไปคุยกับแซมหน่อย เขาสติแตกอีกแล้ว พ่อแม่เขามีมื้อค่ำสำคัญใกล้มาถึง แต่แซมขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วก็เอาแต่ตะโกน ผมไม่กินข้าวกับตาแก่น่าเบื่อหรอก พ่อแม่เขาไม่รู้จะต้องทำยังไง พวกเขาก็เลยตามหาฉัน และเสนอเงินงามๆให้ถ้ารับมือแซมไหว จะไปที่คฤหาสน์แล้วก็ต้องทึ่งกับขนาดของมัน แต่ฉันไม่มีเวลาให้ชื่นชม เพราะว่าแซมวิ่งพล่านในห้องเขาในชุดนอนไดโนเสาร์กรีดร้องแล้วก็ปาหมอนไปทั่ว วินาทีนั้นเขาดูเหมือนเด็ก5 ขวบเจ้าอารมณ์มากกว่าวัยรุ่นไฮโซอีก ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง จากนั้นฉันก็เปิดใช้เวทมนต์ของนักแสดง ฉันท้าเลยว่านายนั่งนิ่งๆตลอดมื้อค่ำแล้วก็อยู่เงียบๆไม่ได้แน่ ฮะ มาพนันกันใครพูดก่อนเป็นขี้มูก ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่เขาชอบไอเดียนี้นะ พ่อแม่เขาให้ฉันร่วมโต๊ะอาหารด้วย แซมกับฉันใช้เวลาตลอดเย็นมองหน้ากันไปมา อยู่เงียบๆและพยายามไม่ให้อีกฝ่ายพูด หลังมื้อค่ำพ่อแม่แซมก็ยิ้มดีใจใหญ่ ตอนฉันจะกลับบรีก็โทรมา ไงฉันยุ่งอยู่ พูดแล้วเธอแพ้เฮเลนเป็นขี้มูก เฮ้ยเด็กชะมัด แต่พ่อแม่แซมทำให้ฉันเซอร์ไพรส์อีกครั้ง เฮเลน เราอยากจะให้หนูทำงานเป็นผู้ช่วยของแซม คะ เป็นพี่เลี้ยงเขานะจ๊ะ พวกเขาเพิ่มเงินที่จะจ่ายให้ฉันแบบล่ำซำเลย ฉันก็เลยตกลง ความจริงคือ2-3 วันแรกมันนรกมาก แซมทำตัวเหมือนเด็กแล้วก็สนุกกับการทำให้ฉันประสาทเสีย เขาจงใจจะทำน้ำผลไม้หกและให้ฉันเช็ด หรือว่าตะโกนว่าเบื่อ ฉันอยากจะยอมแพ้แต่ก็อยู่เพราะเงิน วันหนึ่งเราไปงานเลี้ยงรับรองในออฟฟิศนายก จู่ๆแซมก็ตัดสินใจก่อเรื่องขึ้นมา เขาหยิบช้อนแล้วก็เริ่มใช้มันเคาะแก้วให้คนสนใจ นายทำอะไรเนี่ย เธอไม่ใช่แม่ฉันนะ ฉันทำให้เขาสงบแทบไม่ได้2-3 วันหลังจากนั้น แซมจะต้องกล่าวสุนทรพจน์ในงานสำคัญที่โรงเรียนเขา เฮเลน คอยดูให้ทุกอย่างราบรื่นทีนะ ตอนแรกทุกอย่างก็ไปได้สวย แต่5 นาทีก่อนแซมขึ้นเวทีเขาก็ดันร้องไห้โฮออกมา ฉันลืมคำพูดแน่ๆ ได้ขายหน้าแหงเลย ทุกคนจะหัวเราะเยาะฉันน่ะ ตอนแรกฉันค้างไป แต่รู้ตัวว่าถ้าเขาไม่ขึ้นเวทีทุกอย่างก็คงสูญเปล่า แซมฟังฉันนะ ฉันจะอยู่ที่ปีกเวทีและจะช่วยนายถ้านายลืม คอยมองฉันก็พอ ได้ผลค่ะ ทุกครั้งที่เขาสะดุด ฉันจะส่งซิกจากหลังม่านเพื่อแนะนำ พอแซมพูดจบผู้ชมก็ปรบมือให้เกรียวกราว พ่อแม่เขายิ้มเหมือนเพิ่งได้รางวัลโนเบลเลยค่ะ นานวันไปฉันก็เรียนรู้การรับมือแซม ตลอดหลายปีที่ทำงานกับเด็กเจ้าอารมณ์ที่ห้างมีประโยชน์กับงานนี้มาก พ่อแม่แซมสังเกตเห็นแล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้ฉัน จากนั้นก็มีไอเดียดีๆ เฮเลน ย้ายไปโรงเรียนแซมสิ ให้หนูอยู่ใกล้เขา พวกเขาซื้อให้ทั้งมือถือใหม่เสื้อผ้าสวยๆมากมาย และบอกว่าจะจ่ายให้ ฉันตกลงก็เลยเข้าสู่โลกของพวกเขาสระส่วนตัวยิมในบ้านแถมได้กินอาหารระดับภัตตาคาร ฉันรู้สึกรวยเป็นครั้งแรกและถูกใจมาก ในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตที่ฝัน ตอนดูวิดีโอของบล็อกเกอร์พวกนั้นกับบรี พอฉันถึงบ้านในตอนเย็นฉันก็เห็นบางอย่างต่างออกไป ครั้งหนึ่งตอนฉันกลับมาพ่อก็หลับแล้ว บอร์ดเกมเก่าๆและถั่วกระป๋องอยู่บนโต๊ะ ฉันรู้ว่ามันเป็นวันพฤหัส เรามักจะเล่นบอร์ดเกมแล้วก็กินถั่วกันในวันนี้ แต่ฉันกลับลืมและพลาดไป ฉันมัวแต่ยุ่งกับการกินกุ้งเทมปุระในอ่างน้ำร้อนของแซมอยู่ ตอนมองพ่อฉันก็รู้สึกสงสารท่าน แต่ว่าฉันจะอยู่สองที่พร้อมกันไม่ได้ ขณะเดียวกันฉันก็สงสัยว่าทำไมแซมถึงเป็นแบบนี้ ทั้งที่เขาอายุ 16 แล้ว แต่ทำตัวเหมือนเด็กเล็ก แล้วจากนั้นฉันก็เริ่มสังเกตว่าพ่อแม่ไม่ยุ่งกับชีวิตเขานัก ถ้าพวกเขาไม่ทำงานยุ่งก็ซื้อของขวัญมาปิดปาก ดูเหมือนการจ้างคนมามันดูง่ายกว่าการคุยกับลูกตัวเอง เขาไปได้ไม่ไกลหรอก แซมทำตัวเป็นเด็กมาตลอด เราไม่คาดหวังอะไรหรอกนะ ฉันรู้สึกแย่กับแซม และตัดสินใจพยายามเปลี่ยนเขา แน่นอนว่าตอนแรกมันเหมือนสอนแมวให้แก้สมการเลย แซมไม่ทำความสะอาดห้องเลยเหรอ เขากลับโยนของลงพื้นเพิ่มอีก ดูสินี่การออกแบบสไตล์โกลาหลน่ะ ต่อไปฉันก็สอนเขาทำอาหาร มาทอดไข่กัน เขาเทน้ำตาลครึ่งชามลงกระทะแล้วบอกว่ายังไงเชฟก็ทำดีกว่าเนอะฉันอยากจะเอาหัวโขกโต๊ะมากค่ะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ แซมไม่ใช่ปัญหาเดียวในตอนนั้น เพราะตอนนี้ฉันไปโรงเรียนเขา ก็เลยแทบไม่เจอบรีเธอลืมเรื่องฉันไปเลย มีแฟนหนุ่มไฮโซแล้วหรือไงเนี่ย แซมไม่ใช่แฟนฉันเขาเป็นมหันตภัยรูปแบบมนุษย์ เพื่อไม่เชื่อฉันแล้วเราก็ทะเลาะกันใหญ่โต เรื่องที่บ้านก็ไม่ได้ดี ช่วงนี้ลูกทำอะไรเนอะแทบไม่อยู่บ้านเลย หนูอยู่เฉยๆก็หาเงินไม่ได้สิจริงไหมหนูทำงานเพื่อหาเลี้ยงเรานะ พ่อเองก็ควรหางานไม่ใช่งอแงเรื่องหุ่นยนต์น่ะสายตาที่พ่อมองฉันทำให้ฉันปวดใจ เฮเลน ลูกเปลี่ยนไปนะ ลูกแคร์แต่เรื่องเงิน ฉันออกมาแล้วก็กระแทกประตูปิดเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไร ทางฝั่งโรงเรียนใหม่เองก็ไม่ได้ราบรื่น เพื่อนร่วมชั้นรู้เข้าแล้วว่าฉันเป็นพี่เลี้ยงของแซมและล้อเขาเรื่องนั้น เอ้านี่เฮเลน ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กแล้วนะ แซมจะต้องทำซุปข้นให้หรือว่านายกินอาหารแข็งแล้วล่ะ มีคนวาดเราลงในสมาร์ทบอร์ดในรูปนั้น ฉันเข็นรถเข็นเด็กโดยมีทารกแซมดูดจุกนมปลอม แซมเห็นแล้วโมโหแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร วันหนึ่งหลังคาบพละเพื่อนร่วมชั้นแกล้งเราโดยการพังตัวล็อกของล็อกเกอร์เรา เราเอาเงินหรือว่ามือถือออกมาไม่ได้ เราก็เลยมีแต่ชุดกีฬาติดตัวเท่านั้น ฉันจะพยายามเปิดดูนะ มันไม่ได้ผลหรอก เยี่ยมเลย เราได้ติดแหงกยันพรุ่งนี้เช้าแหงอยากค้างในโรงเรียนไหมล่ะ ไม่เอาหรอก เราพยายามออกไปแต่ประตูก็โดนล็อกหมดทุกบาน วินาทีนั้นฉันสติแตกนิดหน่อย ฉันเอาตัวเองมาลำบากทำไมเนี่ย งอแงเหมือนเด็กเลย มาสิคิดออกแล้ว แซมพาฉันเดินผ่านห้องเก็บของ แล้วไม่นานเราก็เจอหน้าต่างเล็กๆบานหนึ่งเราเดินฝ่าสายฝนออกมาแล้วก็ตัวเปียกโชกเลย โอเค ความจริงคือฉันจงใจทำตัวเหมือนเด็กเองแหละหา ฉันไม่แคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไง เป้าหมายก็คือทำให้พ่อแม่โกรธ เหมือนตอนนี้แซมกลายเป็นคนละคนเลย คนปกติที่จริงจังแล้วก็โกรธนิดหน่อย เขายอมรับว่าเขาชิงชังพ่อแม่ตัวเอง เพราะว่าพวกท่านยุ่งตลอดและไม่สนใจเขา ทางเดียวที่จะทำให้พวกท่านสนใจก็คืองอแงไปไม่หยุด นายน่าจะบอกฉันสิ หลังจากนั้นแซมก็เปลี่ยนไป เขาไม่สร้างเรื่องหรือว่างอแงใส่ฉันแล้ว ฉันบอกได้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว วันหนึ่งแซมขอบางอย่าง เฮเลน พาฉันไปดูชีวิตเธอหน่อย อ๋อ มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก อพาร์ตเมนต์เราเล็กๆ และเพื่อนฉันก็ซื้อได้แต่พิซซ่า แต่เขาก็ยืนกรานและฉันก็ต้องตกลง ฉันพาเขาไปโรงเรียนเก่า และไปรู้จักเพื่อนร่วมชั้นเก่า แซมดูสนุกมาก แม่จะโว้ยทำไมอร่อยอย่างนี้ล่ะ นี่พูดจริงเหรอ จากนั้นเราก็ไปปาร์ตี้ของเพื่อนฉัน แซมนั่งในคาเฟ่ที่สกปรกที่สุดในย่านด้วยกัน ฟังมุกงี่เง่าของเราแล้วก็หัวเราะลั่นกว่าใคร เขาชอบที่นั่นมากเลย หลังจากนั้นฉันก็พาเขาไปที่ห้างที่ฉันเคยทำงาน ฉันอยากจะลองดูนะ อยากลองเป็นนักแสดงเล่นกับเด็กเหรอ ก็แง่นะสิ คนจะได้สนใจฉัน แซมชอบสิ่งเรียบง่ายในชีวิตมาก จนทำให้ฉันฉุกคิด ฉันไม่เคยสนใจเลยว่าฉันมีอะไร ฉันมีพ่อที่รักฉัน แม้ว่าตอนนี้เราจะยังโกรธกันอยู่ เรามีคืนที่เราเล่นบอร์ดเกมและกินถั่วกระป๋องกัน ฉันมีเพื่อนที่ต่อให้ฉันจนก็ไม่ได้แคร์ สิ่งเหล่านั้นก็คือความสุขนั่นเอง ฉันเริ่มสังเกตสิ่งใหม่ๆในคฤหาสน์ของแซม พนักงานในบ้านยิ้มอยู่เสมอ แต่ดวงตาดูโกรธเกรี้ยว นักเรียนในโรงเรียนของแซมก็เป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอก ตอนพวกเขาคิดว่าฉันรวยก็พยายามตีซี้ แต่ทันทีที่รู้ว่าฉันมาจากครอบครัวยากจนก็เลิกทักทายฉันเลย ตัดภาพมาที่แซม เขาเข้ากับโลกของฉันได้ดี เขาสนิทกับเพื่อนๆฉัน ไปเที่ยวกับพวกนั้นบ่อยๆ และทำงานเป็นนักแสดงเล่นกับเด็กด้วย ตลกดีนะ แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็จบลง วันนั้นพ่อแม่แซมจัดปาร์ตี้รับรองใหญ่โตที่คฤหาสน์ พวกเขาเชิญไฮโซตัวเบิ่มๆ ทุกอย่างไร้ที่ติดี จากนั้นแซมก็ขึ้นไปบนโต๊ะ พวกคุณมันกระหายโลภมาก ไม่รู้จักพอ ชีวิตจริงมันไม่เกี่ยวกับรถหรือนาฬิกาหรอกเนอะ ฉันแทบจะเป็นลม เขาพูดอยู่นานเลย พ่อแม่เขาหน้าซีดเผือกเหมือนผี แขกเหรื่อช็อกกันใหญ่เฉาสุดๆเลยละค่ะ เฮเลน นี่เป็นความผิดของเธอ เธอเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกเรา เธอโดนไล่ออก นั่นคือจุดจบชีวิตไฮโซของฉันในพริบตา เมื่อวันก่อนฉันเพิ่งนั่งริมสระแล้วก็กินซูชิอยู่เลย แต่วันนี้ฉันกลับมายังห้องเล็กๆ ที่สีกำแพงลอกซะแล้ว ฉันเดินไปรอบๆแบบมึนๆอยู่2-3 วัน ตอนแรกฉันละอายใจ จากนั้นก็เศร้า และในที่สุดก็ใจสงบ ฉันอยู่บ้านมากขึ้น พ่อก็ยกโทษให้ ลูกยังเป็นลูกพ่อ ดีใจที่ลูกอยู่บ้านนะ ฉันกลับไปทำงานเป็นนักแสดงเล่นกับเด็กที่ห้าง ตอนแรกมันก็เหมือนฉันเดินถอยหลัง แต่แล้วฉันก็รู้ตัวว่าฉันคิดถึงเด็กๆ เสียงหัวเราะและความงอแงของพวกเขา จากนั้นทุกอย่างก็ลงตัว บลีกับฉันคืนดีกันหลังฉันไปขอโทษ เราดูบล็อกเกอร์ไฮโซของเราอีกครั้งได้นะ แต่ว่าข้างในฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันไม่เชื่อแล้วว่าเงินจะการันตีความสุขได้ มันคือสิ่งเรียบง่ายที่ทำให้ฉันดีใจ แซมคือคนที่ทำให้ฉันรู้ตัว2-3 วันต่อมาก็มีคนมาเคาะประตูบ้าน ไง ฉันทำตัวดื้อและหนีออกจากบ้านมา อยู่ด้วยได้มะ ฉันลังเล เอาจริงๆนะ ฉันอยากจะปฏิเสธ ฉันช่วยจ่ายได้และฉันไม่มีที่ไปแล้ว แซมย้ายมาอยู่กับเราและลากฉันไปผจญภัยใหม่ๆด้วยกัน เขามีไอเดียเพียบเลย ยกตัวอย่าง ฉันอยากเข้าโรง IMAX มานานแล้ว แต่ทำใจซื้อตั๋วราคาแพงไม่ได้ แซมขนโปรเจคเตอร์เก่าพร้อมผ้าปูเตียง ตั้งไว้บนดาดฟ้า และเรียกเพื่อนบ้านมาจอย พวกเราฉายหนังกลางแปลงกัน และมันดีกว่าประสบการณ์ดูหนังที่ไหน ทุกคนเอาของกินมาหัวเราะกัน และถกกันเรื่องหนังบรรยากาศดีสุดๆเลยทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ล่ะเธอทิ้งฉันไปหาไฮโซอีกแล้ว ฉันไม่อยากทะเลาะเลยแนะนำให้รู้จักแซม ฉันต้องแปลกใจที่แซมอยากจะย้ายมาโรงเรียนเรา เอาจริงดิ ไม่มีสระหรูอาหารหรูนะ แบบนั้นสิดีอะแน่นอนว่าเขาต้องได้การอนุญาตจากพ่อแม่ แซมขอพ่อฉันให้แซงเป็นพ่อเขาหน่อย เขาปลอมเอกสารเลยด้วย และเขาก็เข้าได้ พวกคุณเชื่อไหมล่ะ แซมสนิทกับพ่อฉันได้อย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันและคุยกันเรื่องธุรกิจ ไม่ได้เห็นพ่อมีชีวิตชีวาขนาดนี้มาตั้งนานแล้ว ผ่านไป2-3 วันท่านก็ไปทำงานด้วย ฉันมองทั้งคู่แล้วก็แทบจำไม่ได้เลย จู่ๆแซมก็โตขึ้น ที่เขาต้องการคือแรงผลักดันนิดหน่อย และเขาก็ทำได้ แน่นอนว่ามันอยู่ไม่นาน2-3 วันต่อมาพ่อแม่ของแซมก็มาที่บ้านเรา ลูกกลับบ้านเถอะเราคุยกันได้นะ พวกเขาพยายามจะให้ฉันเป็นพี่เลี้ยงของเขาอีกครั้ง หนูไม่อยากรวยอีกแล้ว และแซมก็ไม่ใช่เด็กด้วย เขาอยู่ได้นะ ฉันไม่ได้โกรธนะตอนที่พูดไป แซมขอบคุณฉัน แล้วกลับบ้านไปแบบคนใหม่ ฉันใช้ชีวิตต่อ แต่ตอนนี้ฉันชอบมันแล้ว ฉันทำงานเป็นนักแสดงต่อ และสนุกทุกวินาที ฉันชอบเด็กๆ เสียงหัวเราะ ความสุขเล็กๆเหล่านั้น ฉันคิดด้วยว่าตัวเองอยากจะทำงานเป็นครูหลังจากเรียนจบแล้ว บรีกับฉันกลับมาใช้เวลาด้วยกัน แม้ว่าเธอจะฝันว่าอยากจะเป็นคนรวย ฉันพยายามอธิบายว่าเงินไม่ได้ทำให้มีความสุข เธอพูดได้เพราะว่าไม่เคยใช้ชีวิตติดแกลมจริงๆหรอก พ่อก็เปลี่ยนไปตอนนี้ท่านทำงานไม่งอแงแล้วพ่อต้องแสดงว่าพ่อทำอะไรได้ แซมเขายังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉัน เรายังติดต่อกันอยู่ บางครั้งเขาก็แวะมาบ้านหรือว่าเที่ยวกับเพื่อนๆฉัน วันหนึ่งจู่ๆเขาก็ชวนฉันไปเดท ฉันไม่มองเขาเป็นเด็กน้อยที่ใส่ชุดนอนไดโนเสาร์ตวาดพ่อแม่แล้ว ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มที่ฉันนึกภาพตอนคบกันออก ฉันก็เลยตกลง ผู้คนและช่วงเวลาที่ทำให้คุณมีความสุขสำคัญกว่าเงินแบบประมาณไม่ได้ แซมรู้ว่าความรวยไม่ได้แปลว่าจะหนีจากการเติบโตได้ มีแต่การมีความรับผิดชอบเท่านั้นที่จะทำให้คนโตขึ้นได้